แล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้น ฉันก็ได้เจอคำตอบดังใจ แต่มันไม่ได้มีเพียงทางเส้นเดียวนั้น ทางหนึ่งทางอาจพาไปไกล คำหนึ่งคำอาจพาไปไกล ทางหนึ่งทางอาจพาไปไกลแสนไกล
สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการกบนอกกะลา
ทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายสองโมงนะคะ แล้วก็จะมาพบกับพวกเราทั้ง สี่ คนนี้ได้เช่นเคยนะคะ และที่สำคัญนะคะ รายการสารคดีความรู้รู้สนุกสนุกแบบนี้ก็ดูกันได้พร้อมกันทั้งครอบครัวค่ะ
ครับ สงสัยอย่างหนึ่งครับ มุมนู้นเป็นอะไรครับน้องแนนนั่นเขามารำมวยไทยอะไรอยู่ตอนนี้ครับพี่โนเริ่มรายการแล้วครับ
ไม่ได้รำมวยไทยพี่ตัวไปถ่ายกลองมา
ตีศอกอะไรครับ นะฮะ
ก็เขากำลังอินไงเขาก็มีแต่อะไรนะต๊อกแต๊กตึงโมงต๊อกแต๊ก
เดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บหนึ่งครับพี่โนทำเรื่องกลองเหรอครับ
กลองค่ะ
นี่จะนำเสนอเรื่องกลองให้คุณผู้ชมได้ดู
ค่ะ
ใช่ครับ
หยุดเลยครับ ไม่ต้องไปถ่ายแล้วครับเพราะว่าน้องแนนเขาทำไปแล้วพี่ได้ดูตีกลองตุ๋มตุ๋ยตุ๊บตุ๊บตุ๊บตุ๋ย
ทำไมอะคะ อ้าว หยุดเลยค่ะทั้งคู่เลยค่ะ
เหรอครับทำไมครับ
หยุดเลยค่ะพี่ตัว
ครับ
ของโนเนี่ยนะคะไม่ใช่กลองยาวอย่างแนนอันนี้เป็นกลองทางภาคเหนือค่ะแน่
ค่ะ
อืม
เพราะว่าวัฒนธรรมของกลองเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมประเพณีในเรื่องของการตีกลองเนี่ยมีทั้งเหนืออีสานกลางใต้ถ้าเอามาทำนี่ยาวเป็นซีรีส์นี่ไม่มีหมดค่ะ
อืม โอ
โอ้โห
้
อ่า
เรื่องของกลองมีเยอะขนาดนี้เลยเหรอคะ
อืมครับ
เยอะค่ะแต่ว่าอย่างที่พี่บอกวันนี้เนี่ยจะพาไปดูกลองทางภาคเหนือ
อืม
ค่ะ
ถ้าพูดถึงกลองทางภาคเหนือหรือกลองล้านนาเนี่ยนึกถึงกลองอะไรกันบ้าง
กองสะบัดชัยครับ
โอ้
อ๋อ
เออใช่ใช่ครับจำ
เออใช่ค่ะ
เยี่ยม
ได้อ่า
ลีลาเป็นไงครับเจสซี่เหมือนที่พี่โนลองตีไหมนี่ต๊อกแต๊กตึงโมง
โอ้เขาดูดีกว่าพี่โนเยอะ
ทำไมเรา
เนอะเออเขาดีกว่านี้มีหมัดเท้าเข่าศอกไม่ใช่แบบต๊อกแต๊กอย่างนี้อันนั้นต่อยต๊อกต่อยอะไรอย่างนี้ครับ
ไม่ใช่ ต้องถอยเลย คือเริ่มซ้อมไงคะเริ่มซ้อมแต่ที่พูดมาเนี่ยถูกต้องแล้วนะคะแต่ว่าที่โนจะพาไปค่ะต้องบอกว่านะคะกลองทางภาคเหนือเรานี่ไม่ได้มีแค่กลองสะบัดชัยนะคะต้องบอกว่ามีกลองนี่มากมายหลายชนิดเลยค่ะ นี่อย่างกลองที่อยู่ตรงนี้นะคะเรียกว่าทุกใบนี่ชื่อก็จะมาจากเสียงค่ะอย่างใบนี้อะไรนะคะอาจารย์เต่งเต่งทิ้งก็คือจะเต่งทิ้ง
ใบนี้เรียกกลองชัยมงคลนะครับ
ชัยมงคล
ชัยมงคล
โอ้ ฟังแล้วอยากออกไปรบเลยค่ะ
โอ
โอ้ยนี่มีกลองเยอะขนาดนี้เลยเหรอคะ
้
ค่ะ
พี่โนนี่มีขนาดเล็กขนาดใหญ่นะคะ
อืม
นี่แนนก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะคะพี่โน
ค่ะนี่ไม่ได้มีแค่เยอะอย่างเดียวนะคะน้องแนนแล้วก็ที่เห็นขนาดใหญ่ๆนี่ยังไม่หมดนะคะยังมีกลองอีกชนิดหนึ่งค่ะที่เรียกได้ว่าถ้าเห็นแล้วนะคะต้องอึ้งทึ่งตะลึงอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะ
ใบใหญ่มากเลยค่ะกลองหลวง
พญานาคราช นำทิพย์ลงเนาะ หมูว่าวันนี้นำทิพย์น้อยดับมาหรือไม่
ใหญ่กว่าเหมือนใหญ่กว่ารถกระบะค่ะ เป็นไงคะโอ้แต่ละคนอาปากค้างกันเลยทีเดียว หุบด้วยพี่ตัวหุบ
กองอะไรครับน่ะโอ้ใหญ่และยาวอะไรขนาดนั้น
โอ้โหใช่ครับโอ้โหโอ้โหถ้าตั้งชื่อนี้ต้องเป็น
ค่ะพี่โม
ค่ะ
กองยาวใช่ไหมครับชื่อนี้ไหมครับไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่กลองยาวอย่างที่พี่ตัวบอกเขาชื่อว่ากลองหลวงค่ะซึ่งกลองหลวงเนี่ยนะคะต้องบอกว่าเป็นกลองที่ถือว่าใหญ่ที่สุดในประเทศค่ะแต่ว่าถ้าจะให้โนเล่าเรื่องราวนี้คงไม่จบนะคะหมดเวลากันพอดีเพราะฉะนั้นนะคะติดตามเรื่องราวของกลองล้านนาได้ในกบนอกกะลาวันนี้ค่ะต๊อก
อ่า อ๋อ อืม
แต๊กตึงโมงไม่ใช่ต้องงี้ต๊อกแต๊กตึงโมงแต๊กตึงโมงอย่างนั้นไม่ใช่
ตุ้ยตุ้ย
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่วัดเหล่ายาวใต้จังหวัดลำพูนค่ะซึ่งวันนี้นะคะโชคดีมากๆค่ะมีงานประจำปีนะคะนั่นก็คือการส่งน้ำพระบรมธาตุค่ะ เห็นบรรยากาศสนุกสนานคึกคักครื้นเครงแบบนี้นะคะยังไม่หมดค่ะเพราะว่ามีอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่คู่กับงานส่งน้ำพระธาตุนั่นก็คือการแข่งขันการตีกลองหลวงค่ะ ทำได้ไหมคะทำได้ไหมคะ ประเพณีส่งน้ำพระธาตุที่วัดเหล่ายาวใต้ในวันนี้ก็ถือว่าเป็นงานเทศกาลประจำปีค่ะซึ่งเป็นประเพณีความเชื่อที่ปฏิบัติกันมายาวนานแต่โบราณเปรียบเสมือนได้ส่งน้ำพระพุทธเจ้าหรือพระอรหันต์ค่ะ ตอนนี้นะคะโนก็เข้ามาอยู่บริเวณสนามแข่งขันกลองหลวงค่ะแล้วก็เริ่มมีรถกลองหลวงนะคะจากวัดต่างๆทยอยกันมาค่ะใบใหญ่มากเลยค่ะกลองหลวง อย่างนี้นี่สักกี่เมตรคะเนี่ยใบนี้ สามเมตร สามเมตรกว่าได้เนาะโหนี่ใบนี่ใหญ่มากเลยค่ะจะลองเทียบกับโนนะคะนี่ยัง ยังไม่ถึงครึ่งใบของกองเลยค่ะความยาวกองยาวมาก การแข่งขันกลองหลวงกลายเป็นงานประเพณีที่สำคัญของชาวจังหวัดลำพูนมานานกว่าหนึ่งร้อยปีแล้วค่ะจากเดิมที่เกิดจากการนำเอากลองหลวงหลายๆลูกจากวัดต่างๆเข้ารวมขบวนแห่งานบุญก่อนที่จะลากกลองหลวงกลับแต่ละวัดก็จะนำมาประลองเสียงกันเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเทคนิควิธีการทำและวิธีการตีก็เพื่อความสนุกสนานค่ะจนกลายมาเป็นกลองที่ใช้แข่งขันประชันเสียงประลองความดังที่นิยมมากในปัจจุบันค่ะ พี่คะ อันนี้มาจากวัดไหนคะ
วัดพระธาตุศรีจอมทองครับ
วัดพันมงคลบ้านขว้าง
บ้านขว้างจังหวัด
จังหวัดลำพูน
ลำพูนแสดงว่าวันนี้นี่มาแข่งนี่มั่นใจไหมคะ
มั่นใจครับ
ชนะแน่นอน
ชนะแน่นอน
แน่นอนอ่ะ
ได้มาได้ที่หนึ่งนี่หลายครั้งแล้ว
อ่าครั้งนี้ก็ไม่น่าจะพลาด
ได้ได้แน่นอน
ค่ะ
อำเภอจำทองจังหวัดเชียงใหม่
อำเภอนี่มาจากเชียงใหม่เลยเหรอคะ
ครับผม
มาแข่งกับลำพูน
ครับผม
โอ้เราต่างถิ่นเลยนะวันนี้นะ
ต่างถิ่นเต็มร้อย
ก่อนที่เราจะรู้ว่ากลองหลวงนั้นเขาจะแข่งขันกันอย่างไรนะคะและเพื่อให้เราได้เข้าใจและรู้จักกลองหลวงมากยิ่งขึ้นเราจะย้อนกลับไปทำการเรียนรู้และรู้จักกับกลองขนาดมหึมานี้ซะก่อนค่ะซึ่งก็ต้องพึ่งกูรูอย่างลุงศิลป์ผู้ที่คลุกคลีและเป็นแนวร่วมในการดูแลและอนุรักษ์กลองหลวงค่ะ นี่จากเมื่อกี้ได้เห็นกลองหลวงแล้วนะคะนี่พอเข้ามาใกล้ๆค่ะยิ่งเห็นความใหญ่โตค่ะคุณลุงหนูหนูเข้าไปใกล้ๆได้ไหมคุณลุงจับได้ใช่ไหมคะขอจับหน่อย โหจะเห็นว่าใหญ่มากเลยแล้วทำไมทำไมถึงชื่อว่ากลองหลวงนี่มีที่มาไหมคะคุณลุงว่าทำไมถึงชื่อว่ากลองหลวง
กลองหลวงนี่เป็นลักษณะที่ในประเทศไทยเนี่ยถือว่ากลองชนิดนี้ถือว่าเป็นชนิดที่ว่าใหญ่ที่สุดบรรดากลองทั้งหมดเลย
ค่ะ
ก็เลยได้ชื่อว่าเป็นกลองหลวง
ด้วยคำว่าหลวงนั้นในภาษาเหนือแปลว่าใหญ่นะคะขนาดของกลองจึงกลายเป็นที่มาของชื่อในอดีตนั้นกลองหลวงสำคัญต่อวัดและชาวบ้านแถบจังหวัดลำพูนมากค่ะเรียกได้ว่าทุกวัดนั้นจะต้องมีนะคะเพื่อใช้เป็นเครื่องประโคมในขบวนแห่งานบุญของวัดด้วยเสียงที่ดังกังวานไปไกลจึงกลายเป็นเสียงที่ใช้บอกบุญชาวบ้านแทนเสียงตามสายในปัจจุบันค่ะ
และเป็น กุศโลบายของครูบาอาจารย์สมัยก่อนใช่ไหม
ค่ะ
บอกว่าจะให้วัดกับชาวบ้านเนี่ยมีความเชื่อมสัมพันธ์มีความผูกพัน
ค่ะ
กันตลอดก็สืบเนื่องจากกองหลวงนี่แหละเป็นตัวที่นำให้ชาวบ้านของวัดมีความผูกพันกันแน่นหนา
ค่ะ
นับจากตัวนั้นเป็นต้นมาเลย
ก็ใช้กลองนี่แหละ
ใช้กลองนี่แหละ
ค่ะ ลุงศิลป์คะอย่างกลองหลวงใบนี้ค่ะเราประกอบด้วยอะไรบ้างคะที่บอกโหตีแล้วจะดังออกไปไกลๆอย่างเงี้ยค่ะ
กลองหลวงนี่
ค่ะ
มันก็ประกอบไปหลายส่วนหนึ่งหน้าเนาะ
อันนี้คือ
อันนี้คือหนังเขานี่เขาว่าหน้ากลอง
หน้ากลอง
หน้ากลอง
อย่างหน้ากลองนี่คือเราต้องมีแบบเคล็ดลับในการเลือกหนังไหมคะลุง
หนังเนี่ยมันจะมีอยู่ ด้านซ้ายด้านขวา
ด้านซ้ายด้านขวานี่คืออะไรคะ
เออคือ
ข้างๆของลำตัววัว
ลำตัววัวทีนี้ภาษาเหนือเขาเรียกว่าเปี๊ยมคือหนึ่งเปี๊ยมหญ้า
ค่ะ
สองเปี๊ยมน้ำ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในการเลือกเนี่ย ลักษณะเปี๊ยมหญ้านี่เขาไม่ค่อยใช้กันเท่าไหร่
เปี๊ยมหญ้าคือส่วนฝั่งที่เขานอนบ่อยๆมันจะด้านอย่างนั้นใช่ไหมคะอ๋อมันจะแข็ง
แข็ง ทีนี้อีกอีกด้านหนึ่งที่เปี๊ยมน้ำเนี่ยมันจะไม่ได้นอนทับ
ค่ะ
หนังมันจะเสมอเสร็จแล้วก็มันจะมีขนนุ่มมีอะไรมันดูดีหมดเลย
ก็คือจะใช้ฝั่งนั้นแหละ
ฝั่งนั้นเป็นหลัก
หน้ากลอง
ซึ่งหนังหน้ากลองหลวงก็จะถูกยึดติดกับตัวกลองด้วยเชือกหนังควายค่ะ ซึ่งมีคุณสมบัติที่เหนียว ทนทาน ไม่ขาดง่าย และมีความยืดหยุ่นที่มีมากกว่าเชือกพลาสติก ลุงศิลป์บอกว่าเชือกหนังควายที่ใช้ยึดกับตัวกลองนั้นนะคะ มีความยาวกว่าร้อยเมตรเลยทีเดียวค่ะ ที่สำคัญนะคะ จะต้องไม่มีรอยต่อ หรือถ้ามีก็ต้องมีให้น้อยที่สุดค่ะ
ที่เราใช้ พยายามจะใช้ให้มันเป็นเส้นเดียวตลอดเพราะอะไรอะคะคุณลุง
เออเพราะลักษณะการ
มัน มันจะแน่นกว่าเหรอคะ
เออเนี่ย การตอนเราสอยรูสอยหูหิง
ค่ะ
เนาะแล้วตอนดึงเนี่ยมันจะเสมอกัน
อื
อ่าถ้าเกิดมีรอยต่อเยอะๆเนี่ยมันไม่เสมอ
ม มันอาจจะหย่อนบ้างอะไรบ้างอ๋อเหมือนกับดึงทีเดียว
ใช่ใช่ อ่าเพราะฉะนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญ
ค่ะ
นอกจากนั้นก็จะมีตัวกลองหรือว่าไหกลอง